โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดนวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage นะครับผมนะ <coughs> โอ้ย ก็โอเคครับผมก็ตอนนี้เนี่ยอัปเดต patch ใหม่แล้วผมแล้วก็แบบตอนแรกผมก็ตกใจตะลึงตึงโป๊ะเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับผมนะ โอเค เราจะมาดูกันว่าใน patch ใหม่นี้มีอะไรมาบ้างผมอย่างแรกนะผมสำหรับที่อัปเดตมาในสำหรับเดือนนี้ของรอบนี้แล้วกันนะผมนะ อ่าก็เป็นในส่วนของ All Out Mission รอบที่สองนะครับผมนะ Number two ได้เปิดขึ้นแล้วนะผมนะตัวละครโบนัสรอบนี้เป็นในส่วนของสายสีม่วงกับสายสีฟ้านะผมนะอย่างที่เราคาดการไว้เพราะว่าเป็นของนารูโตะกับในส่วนของตัวเพนนะผมนะนารูโตะร่างโหมดเซียนเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็ของเพนเนี่ยเป็นสีฟ้า ตัวละครโบนัสที่เป็นตัวสีฟ้าและสีม่วงทั้งหมดในเกมนี้จะกลายเป็นตัวโบนัสของรอบนี้นะครับผมนะและทีนี้มินาโตะนะครับผมอิทาจิคันคุโร่หรือว่าอ่าอินดานะครับผมก็เลยกลายเป็นตัวละครโบนัสไป สีฟ้าทุกตัวในเกมเป็นตัวโบนัสหมดแล้วผมแล้วก็สีม่วงด้วย แล้วก็ Specialist นะครับผมนะปลดล็อก Seven Star Unlock นะครับผม Ability ตัวละครนะครับผมก็มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันรอบนี้ก็คือ ในส่วนของโอโรจิมารุนะครับผมนะซาสึเกะร่าง อ่าฮิบินะครับผมนะแล้วก็อ่าอะไรนะฮินาตะร่างว่ายน้ำนะครับผมนะซากุระว่ายน้ำตัวของอ่าไองูคาบุโตะเออเจ็ดดาวนะผมแล้วก็ในส่วนของโอบิโตะร่างหน้ากากขาว โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมว่าโคตรอยากจะร้องไห้แบบไหนวะมันอยู่ไหน เอ้ยโอบิโตะแม่งปลดเจ็ดดาว <laughs> และชิ้นส่วนตัวละครมีอยู่แค่สองร้อยสามสิบเก้าชิ้น เดี๋ยวต้องไปเผาเวิร์กช็อปซะแล้วครับผม งานนี้ไม่ไหวละ ผมจะปลดเจ็ดดาวตัวนี้แล้วก็จะอัดให้ยับเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับผมกุญแจที่ผมดองไว้ไม่รู้ว่ากี่ดอกแล้วอ่ะ มีอยู่ห้าสิบดอกแล้วผมดองไว้ห้าแล้วนะ เดี๋ยวได้จาก All Out อีกสิบนะครับผมนะ เป็นหกดอก เป็นหกสิบดอกนะ รอบนี้นะผม All Out เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตมีอะไรกันบ้างนะผมนะ ผมก็นอกเรื่องไปไกลแล้ว All Out Mission นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าเป็นในส่วนของตัวสีม่วงกับสีฟ้านะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนินจาการ์ดที่อ่าอ๋อจะเป็นการสุ่มใช่ไหม เนาะโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอดูอะไรนิดนึงนะครับผมนะ เอ๊ Seven Star Ninja Card จะสุดเลเวลสองเลเวลสี่เลเวลหก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรแฮะ อืม drop max ช่างมันนะผมนะเอาก็คือเป็นตู้สุ่มนั่นแหละ แล้วก็เป็นตู้สุ่มสำหรับ all out นะ อันบนนะผมนะ อันล่างเป็นในส่วนของ Seven Star นะครับผมนะ ก็ไม่ได้เชิงว่าตรงกับตัวโบนัสหรอกนะผมนะ แต่ก็คือเป็นตัวปลดล็อกนั่นแหละครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของ Shinobi Cell นะครับผมตามตามนี้เลยนะครับผม นะ แล้วก็ต่อมา All Out Mission นะผมรอบนี้มีอะไรกันบ้างนะผมนะ All Out Mission รอบนี้นะครับผมเป็นในส่วนของการรับการ์ดแล้วก็ของต่างๆเหมือนเดิมตามปกติครับผมนะได้รับการ์ดหกดาวฟรีหนึ่งใบนะครับผมจากการเล่นภารกิจผ่านนะครับผมนะรับในส่วนของเพชรหกดาวนะครับผมในการอัพการ์ดเป็นเจ็ดดาวนะกุญแจสิบดอกนะครับผมนะตัวการ์ดเป็นสาย Unity นะครับผมไอ้ Utility นะครับผมนะก็เป็นในส่วนของซาสึเกะ วี เอส ดันโซนะครับผมนะซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าตัวของซาสึเกะร่าง วี เอส ดันโซเนี่ยก็จะมาเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ในส่วนของช่วงคนที่ถามว่า สามจุดห้า ปีจะมาเมื่อไหร่ผมขอตอบตรงนี้นะถ้าเกิดผมเห็นในคอมเมนต์ผมขอพูดเลยว่าคุณไม่ได้ดูคลิปจนจบนะครับผมนะหรือไม่ได้ดูมาถึงตรงนี้แล้วกัน สามจุดห้า ปีจะมาต่อจากในส่วนของอีเวนต์ตัวของ Naruto วี เอส Pain จบของ เอส เอ เอ็ม นะครับผมนะตามกำหนดการของเกมเนี่ยมันจะมาในช่วงของกลางพฤษภาประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดนี่แหละครับผมคือในส่วนของ สามจุดห้า ปี Anniversary นะครับผมนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามกันนะผมว่าจะมาเมื่อไหร่นะส่วนในเนื้อหาของตัว สามจุดห้า ปีผมไม่รู้ว่าอะไรจะมานะผมนะแต่ก็มีคนคาดการณ์ไปเยอะเลยว่าเลขที่มันมาโผล่มาเนี่ยเป็นในส่วนของโต วี เอส เกตแต่ผมว่ามันยังไม่ใช่นะครับผมนะโต วี เอส เกตมันจะมาเร็วเกินไปเพราะว่าโตกับเกตแล้วก็ซากุระร่างนินจาวอลเนี่ยเพิ่งมาเองนะผมนะสามตัวนี้นะ โอเคแล้วก็แจกในส่วนของแท็กตาในส่วนดาวกระจายอ่าเป็นตาดาวแสดงถึงว่าคุณคือคุณที่มีตัวละครนั้นโหดและแข็งกร้าวมากถึงสามารถผ่านภารกิจของ All Out ได้จนหมดนะผมก็คือในส่วนของไอ้ดาวตรงเนี้ยมันจะโชว์ที่หน้าโปรไฟล์เรานะผมนะก็ นั่นแหละนะผมถ้าเกิดเราผ่านครบจนระดับ เอส เอส นะแล้วก็แจกการ์ดปบ กบ ปูเซียนใหญ่ทองนะครับผมนะเอาไปอัพการ์ดที่มันต้องเป็นการ์ดเลเวลได้นะครับผมนะอุปกรณ์ห้าดาวแบบใหม่ที่เราต้องสร้างนะผมนะเป็นดาบของซาสึเกะนะครับผมนะ เอ ที เค หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันหนึ่ง เฮ้ย Resistance สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Parasite ต้านสถานะช็อต and Poison and Pit เอ่อ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คือประเด็นอ่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเว้ยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ผมว่าแม่งต้อง What the fuck นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน โอ้โห สุดจริงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแนะนำอย่างที่เขาบอกก็เป็นในส่วนของโตกับเพแล้วก็ออก mission นะครับผมนะโอเคแล้วก็แจก login รายวันนะผมเป็นในส่วนของตัวคัมภีร์ที่เอาเป็นแผนที่ให้เราเป็นส่วนเล่นในกิจกรรมการเก็บชิ้นส่วนปลดล็อกห้าดาวของในส่วนของตัวที่ผมบอกมาข้างต้นนะครับผมนะแล้วก็แจกกบเซียนใหญ่สีฟ้าส่งใบแล้วก็เพชรอีกห้าสิบนะครับผมนะ team battle นะครับผมรอบนี้ก็คงจะคนจะไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่จะไป all out กันซะมากกว่านะครับผมนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเล่นหรือเปล่า Attack Mission นะครับผมนะ Team Battle นะ Shinobi Cell นะผมเป็นเซตในส่วนของอ่าตัวของที่ อ่าผมไม่แน่ใจ เอ๊ะ แล้วก็มันมีมันมีแค่นี้มันมีแค่นี้แหละครับผมนะอ่าปกติผมจะให้ดูตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยผมจะลืมให้ดูตรงนี้ใช่ไหมรอบนี้ผมจะให้ดูเลยแล้วกันนะผมนะที่มาเป็นแพ็กก็มีแพ็กอ่าลูกแก้วสองร้อยสิบหกลูกนะครับผมกับเพชรห้าร้อยนะราคาหนึ่งพันยี่สิบบาทนะครับผมนะซึ่งผมว่าไม่คุ้มเลยแหละนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแพ็กกบเซียนนะผมเป็นกบเซียนทองแบบปกติที่อัพ ulti ห้าดาวนะครับผมนะแล้วก็ skill ของกบทองนะครับผมนะแล้วก็มีส่วนของอ่าหินต่างๆนานาราคาหนึ่งพันยี่สิบบาทเหมือนกันแล้วก็เพชรห้าร้อยนะครับผมนะซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยผมนะมันห้าสิบเพชรอาจจะได้ลูกแก้วอันเนี้ยหนึ่งชุดนะผมแต่อันนี้คือหนึ่งชุดกับเพชรอีกห้าร้อยเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมนะแบบ เอ่อถ้าเอาเพชรเฉยๆก็ได้นะผมนะแต่ก็เหมือนกับว่าแบบ อ่าถ้าเกิดให้เปรียบเปรียบก็ประมาณว่าเราเติมเพชรแต่แบบว่าได้ลูกแก้วเป็นของแถมแบบนี้ก็จะถือว่าโอเคอยู่มันก็เหมือนกับว่าเราซื้อแพ็ค เพชรแต่แบบว่าเราได้การ์ดเป็นของแถมอะไรอย่างเงี้ยครับผม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ของเพนเนาะ ตามนั้นนะครับผมอ่ะทีนี้เรา กี่นาทีละหกนาทีผมจะใช้เวลาให้คุณผู้ชมไม่นานแล้วกันผมจะตีให้รอบนึงแล้วกันนะผมนะรอบนี้เป็นสีฟ้ากับสีม่วงรอบแรกเป็นสีฟ้ารอบสองเป็นสีฟ้ารอบสามเป็นสีม่วงเป็นโอเป็นใครเอ่ยโอบิโตะหน้ากากขาวกับในส่วนของเดดาระมังกรนะผมนะสัตว์หางมีสองตัวอ๋อปกติรอบแรกมันจะมีแค่ตัวเดียวใช่ปะมีแค่เก้าหางตัวเดียว อ๋อไม่ใช่ดิเก้าหางกับหนึ่งหางอันนี้จะเป็นหกหางกับ อ่ามังกรระเบิด C อันนี้ ซี ทู ซี ทู ซี ทรี จะเป็นระเบิด นุ้ยๆอ่ะตัวคล้ายๆก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ ซี โฟร์ ก็จะเป็นระเบิดเดดาระนะครับผมแล้วก็รอบห้าก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมรอบหกโอเคงั้นรอบแรกสีฟ้านะผมนะ ตัวละครโบนัสเป็นสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากลองอย่างนั้นเหรอกล้าท้าทายอำนาจมืดกับคาคาชิอย่างนั้นเหรอแกรู้จักคาคาชิ double ชาริงกันของฉันน้อยไปซะแล้วแกไม่รู้หรอกนะว่า double ชาริงกันฉัน ulti เวลหก <laughs> เอาบอกก่อนนะผมนะสำหรับตัว All Out เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหน ulti เป็นโบนัสทั้งหมดสำหรับสัตว์หางครับผม <laughs> แกคิดผิดแล้วล่ะที่เป็นตัวสีฟ้ากับสีม่วงผมจะเล่นให้ดูเลยละกันนะครับผม <laughs> อ่าผมจะเล่นแค่รอบแรกแล้วกันนะส่วนรอบสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกให้แล้วกันนะครับผมนะ หรือไม่ก็อาจจะมา stream ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่นะครับผมนะเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งทีนี้มาส่วนของตัวอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม ทีมสีฟ้าที่ผมจะใช้นะผมนะตัวนำเลยแล้วกันนะครับผมนะก็เขาบอกว่าเน้น skill โจมตีเป็นหมู่เนาะ ก็ มาเทพคันนำเลยอะผมจะพยายามประหยัดตัวละครไว้ก่อน จะประหยัดตัวสักหน่อยนะครับผมนะเอ่อนารูโตะหกเดี๋ยวผมจะไว้ตีสัตว์หางรอบหน้า อิทาจิมา ใครอีกซาโซริมา เพนเป็นตัวโบนัสไม่ใช่หรออ่ะมา เฮ้ยทำไมคันคุโร่ผมไม่ เอส เอส วะอะไรอ่ะ <laughs> โธ่ อ่ะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับผมนะ ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาทำคลิปแล้วผมนะแต่อาจจะไม่ได้แบบต่อเนื่องแบบรัวๆนะแต่แค่แบบว่าลงบ่อยขึ้นอ่ะอย่างนี้นะผมนะ อ๋อผมลืม skill อ่าเดี๋ยวนะ skill ผมไม่ได้อัพด้วยดิ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แฮะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะห้องมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อได้ลด cooldown skill ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ว่าคันคุโร่มีลด cooldown skill แฮะ โหเทพคันมันโหดเกิน มีอีกปะหมดแล้วนะ ฮะเหลือไฟดวงนึงเหรอ หาแป๊บหาแป๊บ นี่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  โอ้ชิต เอางี้เลยแล้วกัน เอ้า ไม่ยากครับผม โอเคบอกก่อนนะคันคุโร่ผมแค่แสนหนึ่งนะครับผมนะ คันคุโร่ผมแค่แสนหนึ่งเพนไม่มี ulti นะครับผมนะ ซาโซรีไม่ได้อัพอิทาจิดีหน่อยนะผมนะประมาณแสนสองแสนสามมั้งนะ เออ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะผ่านห้องแรกกันได้แล้วผมแต่ว่าห้องสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันก็จะหินหินหน่อยต้องมีตัวละครดีๆหน่อยนะครับผมนะผมแนะนำก็ ไปปั้นตัวที่ยังไม่ได้ปั้นซะนะครับผมนะ <laughs> ไม่ต้องใช้นะผมแต่หลักๆหนึ่งตัวหนึ่งตัวต้องโหดไว้นะครับผมนะก็เดี๋ยวนะถ้ามันจับคู่สีใช่ป่ะเฮ้ยรอบหน้าจะสีอะไรอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นสีแดงกับไม่ดิมันเป็นสีเขียวกับสีเหลืองแล้วต่อไปก็จะเหลือสีแดงที่สีเดียวที่ยังไม่มีเพราะรอบนี้เป็นสีม่วงกับสีฟ้าก็จะมีแค่สีแดงครับผมเพราะฉะนั้น รอบหน้าจะเป็นสีแดงสองตัวเลยเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็อาจจะเป็นสีแดงคู่กับสีใดสีหนึ่งก็ได้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะนะว่าอิทาจิอิทาจิ อ่ะเดี๋ยวนะ สีฟ้าอิทาจิผมแสนสองหมื่นห้าพันนะแล้วก็นี่ไล่ลงมาเลย อยู่ไหนวะ นี่ซาโซริผมแสนหนึ่งเนี่ย ulti แบบ <laughs> ulti ยังไม่ได้อัพน้องเฟ้ยตัวละคร status อย่างสุดอะ คันคูโร่ผมก็แสนหนึ่งน้อยกว่าซาโซริอีกเออการ์ดแม่งอย่างห่วย ถามเพนเหรอเพนนี่เพนกูนี่ไม่มี ulti ไอ้สัตว์ <laughs> ขออนุญาตหยาบขออภัยด้วยนะครับขอโทษด้วยนะโทษด้วยนะไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> อารมณ์มัน inner <laughs> ขออภัยด้วยกันนะผมนะโอเคประมาณนี้กันสำหรับอ่าออ mission แล้วก็อัปเดต patch ใหม่นะผมไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอก่อนซิลบายพักผ่อนตามผมเจมส์นะครับบ๊ายบาย